ถ้าสมมุติวันหนึ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยมันใช่แล้วมันใช่จริงๆเราก็เมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้นใช่ไหมไม่ต้องรอเวลาถ้าสมมติวันนี้สิงจะมีแฟนสิงคิดว่าสิงสามารถมีได้หรือยัง
ถามว่ามีได้ไหมหนูว่าแบบมันถ้าเราเกิดแบบการคลิกกับใครสักคนหนึ่งมันก็โอเค แต่ว่าในตอนนี้หนูยังไม่พร้อมและยังไม่เจอคนที่
ยังไม่คลิก เข้าใจพี่วุฒิพี่ผานิชเลยพอนั่งดูด้วยความที่เขายังเด็กเขายังเป็นเด็กน้อยเนาะพอเราถามความรักอะเรารู้สึกว่าดีใจที่เขาตอบแบบนี้เพราะเขายังมีชีวิตยังมีอะไรให้แบบคือความรักเป็นเรื่องที่ดีแต่มันจะดีมากๆเมื่อมีวันที่เรารับผิดชอบงานต่างๆได้เพราะวันนี้ ถ้าให้เราเลือกระหว่างงานเรียนแค่นี้พี่ว่าสิ่งก็ หนักแล้วใช่ไหมแค่นี้ก็หนักมากๆแล้ว
ใช่ค่ะ ก็มันมีสามอย่างงานเรียนครอบครัวตอนนี้หนูว่า manage กันมันก็ยากอยู่ประมาณหนึ่งแต่หนูว่าตอนนี้ยังพอรับไหวถ้ามีแบบคนอีกสักคนมาให้เราต้องดูแลอีกหนูว่ามันจะหนักที่เขาไม่ใช่หนักที่หนู
เกรงใจเหมือนสิงเข้าใจว่าถ้ามีเราก็ต้องพร้อมให้เขาแต่ถ้าวันนี้เรายังแบบแบ่งเวลาเรื่องเรียนงานก็เยอะไหนจะครอบครัวไหนจะอะไรสิงก็รับผิดชอบตรงนี้ให้มันพร้อมเมื่อวันหนึ่งที่ทุกอย่างมันลงตัวเนาะสิงก็พร้อมที่จะได้ไปเริ่มต้นกับใครที่มองว่าครอบครัวเองถึงตัวเรามองว่ามันใช่เวลาที่เหมาะสม